ให้ทำบุญ พาทำบุญ บอกทำบุญ ไม่ใช่บอกเฉยๆ พาทำอีกด้วย นั่นถ้าบอกเฉยๆก็จะหาว่า มีแต่บอกคนอื่น นั่นพระไม่ทำ มีแต่บอกญาติโยมหนีจากบ้านจากช่อง พระก็ไม่หนีจากวัด โยมก็จะแสดงธรรม ย้อนหลังขึ้นมาเนี่ยย้อนขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นต้องพาทำให้ ดูให้เห็น เห็นไหมล่ะหลวงปู่พาทำยังไง นั่งดูลมเข้าลมออก ดูอะไรดูใจ ถ้าเห็นลมก็เห็นใจ ลมอยู่ที่ใจใจอยู่ที่ลม ถ้าไม่มีลม คนอยู่ในหีบเป็นยังไง ไปเยี่ยมอะไรไปเยี่ยมศพ นั่นทำไมไปเยี่ยมล่ะก็เพราะ <laughs> มันบูดมันเน่ามันเฒ่ามันแก่แล้วไปเหยียบของจริงไปเยี่ยมของจริง ทำไมถึงกราบเราไปของบูดของเน่าก็กราบของจริงสิ่งใดเป็นของจริงกราบธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าเอาธรรมะไปแปลก็แปลว่าไปดูธรรม นั่นเห็นสดๆร้อนๆนะนั่นความจริง อย่าไปดูว่าเมื่อไรจะตายอีกเนาะพรุ่งนี้ตายอีกนะไปเล่นกินเหล้ากินยา นั่นไปเล่นถ้าไปดูเป็นธรรมะว่าไปดูธรรมโอ้ตัวเราก็จะตายเหมือนกัน นั่น ไปก่อนคนไปก่อนไปดีถึงสุขตัวเราก็จะไปเหมือนกันเราไปที่หลัง เห็นไหมครอบครัวภรรยาสามีลูกเต้าหลานเหลน เวลา ยังมีชีวิตอยู่รักกันมาก พอหมดลมแล้ว นั่น โดยเฉพาะทางอีสานนั่นแหละ สมัยก่อนบ้านหลังสูง บันได4 ขั้น 5 ขั้น เวลาเคลื่อนศพเรา ไปเด้อ หนีเป็นเพิ่นเด้อตายเป็นผีหนีเป็นเพิ่นแล้วจะมาใกล้จะมากลัวจะมางมบ้านซองเด้อนั่น ตัดขาดแล้ว <laughs> โอ่งน้ำมีอะไรก็คว่ำหมดนะเคยเห็นสมัยก่อน เป็นเด็กเล็กๆโอ้ผู้เฒ่าผู้แก่พาทำอย่างนี้แต่ทุกวันอยู่บ้านก็มีแต่บ้านเตี้ยๆ <laughs> ไม่ได้หามขึ้นยากก็เลยหมดเข้าไปแล้ว แล้วสมัยก่อนก็เผาก็เผาตามธรรมชาติ ใครดูพระศาสดา ละครหรืออะไรภาพยนตร์พระศาสดาของโลกนั่นเห็นไหมแต่ว่าเวลาถึงพระพุทธเจ้าเข้าปรินิพพานพระพุทธเจ้าเผายังไง กองไม้ขึ้นแล้วก็ไป มีอะไรก็ไปวางไว้วางไว้ นั่นได้เห็นธรรมะหลวงปู่มาพูดอยู่นี่ก็ได้เห็นธรรมะเพราะการเดินจงกรมมันกลัวผี เอาทางจงกรมให้หน่อยนะแถวนี้นะใกล้ๆศพ เวลาญาติโยมไปส่งถึงป่า เผาแล้วก็ ญาติโยมหนีเราก็อยู่เฝ้าอยู่นั่นแหละไปเวลาเข้าป่าช้าไปนั่งสมาธิภาวนาในป่าช้า นั่งหาอะไรนั่งหาธรรมหาความกลัวว่ามันจะหมดความกลัวตรงไหน มันกลัวเพราะอะไร จะได้ความรู้เพราะเราทำความเพียร อยู่ในป่าไม่หลับไม่นอน เวลาไฟไหม้ก็ทอนไปนั่งเดินไปด้วยพิจารณาไปด้วยพิจารณาไปด้วยถ้าผีมีเอามาให้ดูให้ด้วยเห็นหน่อย อธิษฐานจิตใจนั่นเรียกเข้ามานั่น ไม่เห็นมีอะไรหรอกเป็นอยู่ที่เรานั่นแหละเลยสมมติว่าพูดร้ายเป็นผีพูดดีเป็นเทวดาก็พูดเรื่องดีๆไม่มีเนาะ นั่น <coughs> ที่มีก็เพราะว่าเราทำไม่ดีคิดไม่ดีคิดไม่อยู่ในศีลในธรรม เขาก็สมมุติขึ้นเรื่องจิตวิญญาณแสดงให้คนเห็นได้ เห็นเป็นตัวคนก็ได้เห็นเป็นเสียงก็ได้ นะ แต่มันอยู่ที่เรานั่นแหละถ้าคิดไม่ดีทำไม่ดีไม่อยู่ในกรอบของคำว่า ผู้เดินตามธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นลูกหลานของพระพุทธเจ้าแล้ว ประมาทไม่ได้ก็อยู่ในการปฏิบัติธรรม สังรวมใจอยู่ไปคิด อย่างอื่นไม่ได้คิดกลัวคิดอะไรฟุ้งซ่านรำคาญไปแล้ว นั่นบางทีคิดเป็นเสือเป็นเสือมาทำยังไงล่ะ สัญญาณเป็นไปได้ทุกอย่างนั่นแหละเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้ปล่อยวาง เราปล่อยไหม เรามาปฏิบัติธรรมมาปล่อยรูปเสียงกลิ่นรส รูปอะไรล่ะรูปคนเป็นอันตรายที่สุด รูปเพศตรงกันข้าม รูปหญิงรูปชายเป็นอันตรายแห่งธรรม เสียงหญิงเสียงชายรสหญิงรสชายสัมผัสหญิงสัมผัสชาย เป็นอันตรายแห่งธรรมทั้งหลาย ทำยังไงจะปล่อยวางเรามาทำสมาธิให้มีปัญญาสักแต่ว่ารูป สักแต่ว่าเสียง สักแต่ว่ากลิ่นสักแต่ว่ารสอย่าไปยึดถือ เข้าใจไหมทียึดถือหรือไม่ยึดถือมันเป็นยังไง ปัจจตังรู้จำเพาะตน นั่น คำตอบก็อยู่ที่นี่แหละไปถามโยมว่าความไม่ยึดถือถามพระไปว่าความไม่ยึดถือของกิเลส ของใจมันเป็นยังไง นั่น <laughs> จะบอกว่าเราก็ไม่เชื่อ ตอนนั้นวัดในใจของเรานั่น เราปล่อยวางได้ไหมรูปเสียงกลิ่นรส นะถ้าปล่อยวางได้เราก็เป็นธรรมดาแต่ว่ารูปเนี่ยรูปเฉยๆจะไปยึดถือ นั่นไปปรุงไปแต่งให้มันเป็นอย่างโน้นให้มันเป็นอย่างนี้ไปตามสัญญาอารมณ์ของกิเลสของพยามารเนาะ ธรรมะเราได้เป็นไปเพื่อความปรุงแต่งปรุงแต่งให้โลภ ปรุงแต่งให้รักเอาสองคำเนี่ยแหละ ก็เกิดกิเลสปรุงแต่งให้ดับความโลภปรุงแต่งให้ดับความรัก ว่าไงจึงทำไงวิธี อยังโคเมกายโยกายของเรานี่แหละมีอะไรบ้างถึง32ประการไส้น้อยไส้ใหญ่อาหารใหม่อาหารเก่าน้ำมูดเป็นยังไงน้ำคูดเป็นยังไงน้ำเลือดเป็นยังไงน้ำหนองเป็นยังไงพุ่งใจเข้าไปหาในตัวของเราอย่าพุ่งใจเข้าไปตามเสียง รู้จักไหมคำว่าพุ่งใจเข้าไป สวดไปแล้วก็พุ่งไปดูคำที่พูดไตเป็นยังไงตับเป็นยังไง เส้นน้อยอันใหม่ไส้น้อยเป็นยังไงไส้เล็กเป็นยังไงอาหารใหม่เป็นยังไงอาหารเก่าเป็นยังไงรู้จักไหมล่ะ หรือจะพูดแต่ตามเสียงไปมันก็ไม่ดับกิเลสแหละ ต้องเป็นไปเพื่อความดับกิเลสธรรมะเราได้เป็นไปเพื่อความดับกิเลสนั่นนึกคิดไปสิคิดไปให้เป็นดับกิเลส นั่น แต่นึกคิดไปทางคือความรักเป็นอันตรายแห่งธรรม นั่นเห็นไหมล่ะ เรากลัวอันตรายไหมเราไปอันตรายโควิดป้องกันป้องกันป้องกันไปพูดไปทำในสิ่งที่ป้องกันไม่ได้ ใครจะป้องกันได้เกิดมาแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายนั่นเสียงพระพุทธเจ้า มันป้องกันไม่ได้หรอกถ้าป้องกันได้ก็คือดูลมหายใจเข้าออกแค่นั้นแหละมีทางเดียวโรงพยาบาลแห่งเดียวยาแห่งเดียวคือลมหายใจเข้าออก ถ้ารักษาได้ไม่มีเกิดแก่เจ็บตายมาจากไหนหรือไม่เชื่อ นั่น ถ้าเชื่อทำไมล่ะไม่มีคนเมื่อวาน วันสำคัญของพระพุทธเจ้ามีคนนั่งสมาธิตลอดคืนยันรุ่งหรือเปล่ามีคนทำความเพียรหรือเปล่า นั่นต้องเชื่อต้องทำ ถ้าทำไม่ได้วันนั้นก็วันหลังเอาแทนทดแทนวันวิสาขะฉันตะไม่ได้ตั้งสมาธิวันหลังสู้ กับกิเลสเอาดูการงานของเราให้มันว่างหมด เอาเข้าที่แล้วทีนี้ นั่น มีความเชื่อมั่นทำอย่างอื่นทำได้ทำสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ทำได้ ทำอะไรคำนึงถึงความได้ นั่นเห็นไหม ถ้าอยากได้สวรรค์อยากได้พระนิพพานก็ทำเอาสิ ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ไม่มีซื้อขายธรรมะมรรคผลนิพพานไม่มีซื้อขายข้าวน้ำสิ่งของทุกสิ่งทุกอย่างของสำหรับร่างกายซื้อขายได้แต่ของสำหรับใจ ไม่มีซื้อขาย นั่น เอาลมใครมีลมเราก็อยู่ได้ถ้าก็ไม่มีลมเอา จะห้ามยังไงล่ะห้ามไม่ให้ตายอ่ะ เพราะฉะนั้นในเน้นหนักภาคปฏิบัติให้มากๆโดยเฉพาะพิธีกรรมธรรมะคำว่า เถเรปมาเดนะหรือมหาเถเรปมาเดนะดวารัตเดนะกตังสัพพังอปราทังขมตุเมพันเต นะ <coughs> พวกข้ากับผมประมาทพลาดพลั้งพระเถระก็ดีมหาเถระก็ดีด้วยกายวาจาใจต่อหน้าและลับหลังก็ดีอย่าให้เป็นบาปเป็นกรรมซึ่งกันและกัน กล่าวคำขอโทษพิธี <coughs> ภาษาบาลี ถ้าแปลออกมามีความหมายอะไร พระเจ้าประสงค์พระเถระท่านก็ให้ หางกมามิตยาหิปเมกมิตบังโยมปะละวะอามะปันเตแปลว่าให้ อภัยกันแล้วไม่ให้เป็นโทษไม่ให้เป็นภัย ยะตะปะปังกตังกัมมัง นะกรรมใดที่ ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติมาแล้วบุญใดที่ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติมาแล้วขอให้ขอมอบให้ออกตนญาติโยมลูกหลานเหมือนตนทำเองอีกเหมือนตนทำเองเถิดยะตะปะปังกตังกัมมังกุสเลนะปะหิยติ นั่นแหละคำอวยพรให้แปลว่าให้ ชำระสสางต่างทั้งสองทางไม่ เอาโทษไม่ให้เป็นโทษไม่ให้เป็นพิษเป็นภัยเป็นบาปเป็นกรรมซึ่งกันและกัน บางทีพระแสดงธรรมไม่พอใจก็เป็นบาปคิดไม่ดีไม่พอใจว่าพระพูดอย่างนู้นอย่างนี้ มันก็คิดด้วย ลึกได้ก็ดีลึกไม่ได้ก็ดีนะก็กล่าวคำที่เราว่ากันไปนะ ต่อหน้าและลับหลังก็ดีนะ ไม่ให้ขออภัยขอโทษขออภัยนะ ก็ให้โทษให้ภัยให้ไม่ให้เป็นโทษไม่ให้เป็นกรรมไม่ให้เป็นพิษไม่ให้เป็นภัยซึ่งกันและกันนะ นั่นแหละความหมายที่เราทำพิธี <coughs> การแสดงออกมันก็เป็นสิริก็เป็นมงคลไม่ได้เสียหายตรงไหน นะ ทำแต่ใจอย่างเดียวก็ใจอยู่ก็พร้อมด้วยกายวาจาใจไม่ใช่มีแต่ใจอย่างเดียวนะ มีแต่ใจอย่างเดียวก็ทำไม่ได้ พร้อมด้วยกายวาจาใจนะ เป็นบาปเป็นกรรมก็เพราะกายวาจาใจ ลองไปทำบาปลองดูสิมีแต่ใจคิดมันก็ไม่ได้เป็นบาปแล้วยังไม่เต็มร้อยคิดอย่างเดียวแต่ผิดอยู่ คิดขโมย คิดเฉยๆยังไม่ได้ทำยังไม่เอานั่นพอไปเอาแล้วนั่นพร้อมด้วยกายไหมใจไปขโมยได้ไหม อยากได้ของคนโน้นอยากได้ของคนนี้ ไปเอาก็ไม่ได้ใจคิดอยากได้เฉยๆเพราะมีกายด้วยนั่นถึงพร้อมด้วยกายและใจ อยู่ในกายของเราก็กายวาจาใจแสดงออกมา เหมือนเราไปชนกันไปเหยียบเท้ากันทำนองนั่นเนี่ย แล้วลึกในใจยังไม่พอใจถ้าได้ยินเสียงขอโทษนะครับ ไม่เป็นไรหนูนั่น ถ้าไม่ขอจะขอในใจระลึกอยู่ก็ต้องไม่เท่าไหร่นะ ต้องถ้าละเอียดเข้าไประลึกเข้าไปใจสัมผัสใจได้นั่นแหละ ถึงจะเข้าใจกัน ว่าขอ ทั้งขอแล้วขอในใจนั่นแหละ แต่มันไม่พร้อมด้วยองค์ถ้าเราทำด้วยอย่างนี้ก็พร้อมด้วยองค์สามประการกายวาจาใจ นี่อยากให้เข้าใจเน้นหนักภาคปฏิบัตินะ เพราะนั้นศีลนั่นแหละมันก็ไปพร้อมด้วยการปฏิบัติธรรมะขั้นสูงก็คือศีลสมาธิปัญญาศีลบริสุทธิ์ ทำไมจึงรับศีลทำไมจึงมีศีลบวชเข้ามาทำไมจึงถือศีล นะ ก็ฝึกฝนศีลบังคับจิตใจไม่ให้ฟุ้งซ่าน ถ้าไม่มีศีลเป็นเครื่องบังคับมันก็ไม่ได้แล้ว มันก็ทำไปสุ่มสี่สุ่มห้า นะเห็นไหมล่ะคนที่ไม่มีศีลนะปล้นก็ปล้นจี้ก็จี้ฆ่าก็จี้สิ่งที่พระพุทธเจ้าห้ามไม่ให้ฆ่าเขาก็ไปฆ่าไม่ให้ขโมยเขาก็ไปขโมย แล้วมันจะลงตรงไหนจิตใจอ่ะมันก็ไปติดตรงนั้นแหละ จิตที่เราทำที่ไม่ดีถ้าทำดีจิตใจใสสะอาดวันนี้เราทำอะไรบ้างสำรวจตรวจตาพิจารณาตนเองตื่นขึ้นมาได้ทำอะไรรู้สึกภาษาขึ้นมารู้จักตื่นขึ้นมาเราทำอะไรบ้าง บัดนี้เราทำอะไรอยู่นะ ได้ตรวจตัวตนเองนะ ทำลงไปได้หรือไม่ได้ได้หรือเสียก็ถามใจของเราเข้าไปอีก มันทำได้อยู่ทำได้ประโยชน์ไหม มันมีสองอย่างหนึ่งได้สองเสีย นั่นจึงย้ำกันอยู่นี่เพราะฉะนั้นธรรมะของพระเจ้าคำว่าลมหายใจเข้าออกแค่นั้นแต่เป็นของที่ สามัญชนคนธรรมดาจะทำยาก แต่ก็จะทำได้อยู่ไม่เหลือวิสัย ตราบใดที่ยังมีผู้จิตศรัทธาเลื่อมใสในข้อปฏิปทาของพระพุทธเจ้า เคยสั่งสอนมาและแนะนำเอาไว้ในหนังสือพระไตรปิฎกทานทำไงศีลยังไงสมาธิคือยังไง ถ้าเข้าใจจุดนี้ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติมรรคผลนิพพานก็ยังมีอยู่ นะเพราะฉะนั้นให้เข้าใจด้วยอำนาจบุญกุศลของตนโยมลูกหลานญาติพี่น้อง เสียสละ <coughs> มาประพฤติปฏิบัติธรรมก็ดีเสียสละมาทำทานก็ดีเสียสละมาสวดมนต์ไหว้พระบำเพ็ญศีลภาวนาก็ดีเป็นบุญกุศลบุญกุศลที่พวกเราได้ทำแล้วนี้บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์พร้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ก็จงมารวมกันจงปกป้องปกปักรักษาตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องต้องมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจการงานสิ่งใดการเงินสิ่งใดปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็จงสำเร็จจงสำเร็จโดยเฉพาะในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจงตั้งอกตั้งใจอยู่ในโอวาทธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าและจงมีดวงจิตดวงใจได้เห็นมรรคเห็นผลเห็นสวรรค์เห็นพระนิพพานในปัจจุบันในชาตินี้เถิด